คุณผู้ชมอีกหนึ่งเหตุการณ์ที่จะต้องติดตามอย่างมากณขณะนี้นั่นก็คือความรุนแรงที่เกิดขึ้นในซูดานอาจจะดูไกลตัวเราก็จริงนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็เกี่ยวพันกับชะตากรรมของคนไทยที่อยู่ที่นั่นด้วยเหมือนกันเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดมานานกว่า1สัปดาห์แล้วค่ะนานาชาติตอนนี้เร่งอพยพพลเมืองของตัวเองออกจากซูดานโดยด่วนท่ามกลางความเสี่ยงในภารกิจอพยพเพราะว่าสนามบินก็ปิดให้บริการแล้วการจะบินผ่านน่านฟ้าซูดานตอนนี้นับว่าเสี่ยงอันตรายอย่างยิ่งเช่นเดียวกันค่ะ กระทรวงการต่างประเทศของจอร์แดนก็ได้เปิดเผยนะคะว่าเครื่องบินทหาร4ลำจากกองทัพจอร์แดนนำพลเมือง 343 คนรวมถึงชาวปาเลสไตน์ซีเรียอิรักและเยอรมนีจำนวนหนึ่งอพยพออกจากซูดานมาถึงสนามบินในกรุงอัมมานประเทศจอร์แดนได้อย่างปลอดภัยแล้วคนที่อพยพออกจากซูดานบางส่วนเปิดเผยบอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยต้องเดินทางออกมาทางบกจากกรุงคาทูมยากลำบากมากเลยนะคะ เดินทางออกมากว่า 1,300 กิโลเมตร ทางด้านของจัสติน ทรูโดนายกรัฐมนตรีแคนาดาก็ทวีตข้อความระบุเหมือนกันว่ามีการระงับปฏิบัติการอพยพพลเมืองจากซูดานเป็นการชั่วคราวค่ะ ตอนนี้นักการทูตของแคนาดาปลอดภัยดีพวกเขากำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่นอกซูดานและทางการแคนาดาก็พยายามทำทุกวิถีทางในการช่วยเหลือเจ้าหน้าที่ท้องถิ่นในซูดานโดยมีการจัดตั้งทีมประจำการเคลื่อนที่เร็วในจิบูตีซึ่งกองทัพแคนาดากำลังวางแผนทำงานร่วมกับทีมงานที่เกี่ยวข้อง กระทรวงการต่างประเทศสหรัฐก็ได้เผยภาพนายแอนโทนี บลิงเคนรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศที่กำลังติดตามแผนปฏิบัติการอพยพเจ้าหน้าที่อเมริกันออกจากสถานเอกอัครราชทูตในกรุงคาทูมระหว่างการอพยพเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเพราะว่าการต่อสู้เนี่ยยืดเยื้อมากว่า1สัปดาห์มีผู้เสียชีวิตไปแล้วอย่างน้อย 420 คนและยังไม่มีแนวโน้มจะคลี่คลายค่ะ กองทัพฝรั่งเศสใช้จิบูตีเป็นฐานในการเตรียมความพร้อมเพื่ออพยพนักการทูตและพลเมืองออกจากซูดานซึ่งตั้งแต่เมื่อวานนี้เครื่องบินของฝรั่งเศส2ลำอพยพประชาชนจากหลายประเทศรวมประมาณ200คนออกจากซูดานแล้ว เครื่องบิน 430 ของอิตาลีก็ได้เดินทางไปถึงสนามบินกรุงคาทูมเมื่อวานนี้ค่ะอพยพประชาชน170คนมีชาวอิตาลี140คนมีพลเมืองในสหภาพยุโรปรวมถึงเจ้าหน้าที่จากสำนักวาติกันโดยเจ้าหน้าที่ของกองทัพและหน่วยปฏิบัติการพิเศษของอิตาลีเข้าไปติดตามหาชาวอิตาลีในบ้านทุกหลังเพื่อช่วยนำตัวออกมาขึ้นเครื่องที่สนามบินโดยรัฐบาลฝรั่งเศสและอิตาลีประกาศว่าจะอำนวยความสะดวกให้กับพลเมืองทุกคนที่ต้องการอพยพรวมถึงพลเมืองของประเทศอื่นๆที่ต้องการความช่วยเหลือค่ะ ภารกิจในการอพยพประชาชนออกจากซูดานตอนนี้ถือว่าเสี่ยงอันตรายมากนะคะเพราะว่าตามท้องถนนยังมีการต่อสู้กันอย่างดุเดือดระหว่างกองทัพซูดานและกองกำลังกึ่งทหารภายใต้ชื่อกองกำลังสนับสนุนเคลื่อนที่เร็วหรือว่า RSF โดยกองทัพซูดานระบุว่าได้ให้ความช่วยเหลือในการอพยพพลเมืองของประเทศต่างๆที่เดินทางไปท่าเรือซูดานห่างจากกรุงคาทูมไป650กิโลเมตรที่หน่วยงานนานาชาติรอรับพลเมืองของตัวเองอยู่ที่นั่นสนามบินในกรุงคาทูม ปิดบริการและการบินผ่านน่านฟ้าตอนนี้ถือว่าเสี่ยงอันตรายมากค่ะดังนั้นยังมีชาวต่างชาติอีกหลายพันคนติดค้างอยู่ในซูดานด้วยค่ะ